วันนี้ป้าปอจะมาเล่าประสบการณ์ในการไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลนะคะ คือป้าปอนะคะสามีเสียชีวิตนะคะ ก็เลยต้องการจะเปลี่ยนชื่อสกุลให้เป็นชื่อสกุลเดิม แล้วก็คำนำหน้าก็ให้เป็นนางสาวค่ะ เมื่อก่อนเปลี่ยนเป็นนางอยู่แล้วนะคะ ซึ่งสมัยปัจจุบันนี้ แม้ว่าเราจะแต่งงานแล้วเราไม่เปลี่ยนนามสกุลก็ได้ ไม่เปลี่ยนคำนำหน้าจากนางสาวเป็นนางก็ได้นะคะ แต่สมัยป้าปอยังเป็นแบบต้องเปลี่ยนอยู่นะคะ สมัยก่อนปี 2532 เนาะก็ยังต้องเปลี่ยนอยู่นะคะ แล้วพอจะเปลี่ยนกลับไปใช้นามสกุลเดิมนี่เราจะไม่ได้เปลี่ยนไปโดยอัตโนมัตินะคะ เราจะต้องไปทำการเปลี่ยนด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าพอแจ้งการเสียชีวิตแล้วเราจะกลับไปใช้ได้ดังเดิม เราจะต้องไปเปลี่ยนชื่อสกุลของเรา แล้วก็เอกสารอะไรต่างๆของเราที่ยังต้องดำเนินไปข้างหน้า เราจะต้องไปใช้หลักฐานการเปลี่ยนชื่อสกุลนี้ไปเปลี่ยนหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเสียภาษี ใบที่ดิน ใบขับขี่ บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หรือว่าเอกสารประกันต่างๆ ที่เราทำไว้จะต้องเปลี่ยนนะคะ อะไรที่ยังต้องดำเนินการต่อเนื่องนี้เรายังต้องเปลี่ยนอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยเอาประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าให้ฟังได้รู้นะคะว่ามันไม่ได้เป็นไปโดยอัตโนมัติค่ะ จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลเราจะต้องไปที่อำเภอหรือไปที่เทศบาลตรงที่เราสังกัดอยู่นะคะโอเค